สวัสดีค่ะ YouTube นะคะพลอยนิสาแฟมิลี่รายงานต่อเด้อค่ะ แล้วก็หนาวหนาวเนาะหนาวหนาวอีหลีหนาวหนาว อากาศหนาวจังเลยทุกมื้อนี่อุ้ยตายแล้วตอนกลางคืนนอนบ่ต้องเปิดพัดลมบ่ต้องเปิดแอร์เลยค่ะนะคะ โอ้ยนะคะ FC น้องหลาทั่วโลกทั่วประเทศเด้อสวัสดี YouTube ด้วยพลอยนิสาแฟมิลี่รายงานตัวนะคะ FC น้องหลาทั่วโลกทั่วประเทศ หนาวบ่เนาะนะคะ บ้านน้องหลานะคะสปปลาวคือสิหนาวคักเนาะขนาดอีสานบ้านเฮานะคะหมูบอกว่าอุ้ยหนาวขนาดก็จะเลย หนาวขนาดนะคะ เข้ากลุ่มกันนี่ยังเนาะ FC นะคะ อีก4 มื้อเด้อนะคะ มื้อนี้ วันที่14แล้วนะคะ อีก4 มื้อ4 มื้อเจอกันในกลุ่มเด้อค่ะนะคะ เดี๋ยว พี่พ่อนิสากะจิมือสองมือนี่นะนะคะ พี่พ่อกะจิเข้ากลุ่มเนาะนะคะ FC นะคะ ทักไปในหมายเลขบัญชีของแอดธวัชชัยเด้อค่ะนะคะล่าลำละครนะคะลำละครแฟนเพจเนาะนะคะ มีหมายเลขบัญชีของแอดธวัชชัยอยู่ในบ้านหักเด้อค่ะนะคะ FC นะคะ เข้ากลุ่มกันได้ยังเนาะนะคะ บัตรน้องหลาก็ได้1,000กว่าใบแล้วเนาะนะคะ ได้1,000กว่าใบแล้วเข้ากลุ่มกันได้ยังนะคะ พี่พ่ออยากให้เข้ากลุ่มกันเนาะนะคะ เข้ากลุ่มกันให้หมดทุกคนเด้อ1,000กว่าใบนะคะอย่าก็จองกันไว้นะคะกับพยายามเข้าเด้อค่ะนะคะเพราะใจว่าจองกันไว้ อยากจองจักใบจักใบจักใบนะคะ ถึงเวลาก็บ่เข้าเนาะนะคะ เข้ากันทุกคนเด้อค่ะ FC นะคะเพราะว่า FC เข้าทุกคนค่ะนะคะ เพราะว่าแต่ก่อนก็พลอยก็ว่าเข้าทุกคนนั่นแหละนะคะ อันเพิ่นที่ว่าเพิ่นที่จองไว้อะโดยมากจะเข้านะคะ ที่ว่าถ้าเกิดว่าถ้าบ่เป็นนะคะ เข้าบ่เป็นอีหลีนะคะ หมายเลขบัญชีมีบัญชีเดียวนะคะกระทักกระเบิงก็ไปในบ้านฮักเด้อค่ะนะคะ ที่มีหมายเลขแอดธวัชชัยอยู่ค่ะนะคะ FC นะคะ เข้าไปในนั้นเลยค่ะนะคะ ถ้าเขาบ่เป็นถ้าเขาแอปบ่เป็นเขาอีหยังบ่เป็นไปเซเว่นก็ได้เด้อค่ะนะคะให้เซเว่นเขาเข้าให้เด้อค่ะ FC นะคะ เนาะนะคะ ไปเจอกันในกลุ่มเด้อค่ะ เข้ากันทุกคนค่ะคนละใบสองใบนะคะ เข้ากันในเมิดค่ะ FC ช่วยกันเนาะนะคะช่วยน้องหลานะคะ พวกเขาก็จะไหลละ FC นะบ่ทิ้งบ่ปาน้องหลา พี่พลอยเบิ่งแล้วนะคะ FC บ่เคยทิ้งบ่ปาน้องหลาเลยนะคะ แล้วพี่พลอยก็ไปสังเกตหลายๆอย่างหลายๆ มีหูมีตาก็เบิ่งเนาะไปสังเกตหลายๆอย่างนะคะ FC พวกเราบ่เข้าไปค่ะนะคะ FC พวกเราบ่เข้าไปเลยนะคะ แล้วก็ที่ FC ก็ที่เข้าไปก็จะมีแบบ FC ที่ออกไปแล้วนะคะแต่เขาเหอะเขาอยากออกไปนะคะ แต่ว่าเขาก็อยากเข้ามาค่ะนะคะ แต่ว่าเขาก็บ่กล้าในเมื่อเขาออกไปแล้วนะคะ เขาก็บ่กล้า บางคนเขาก็เข้ามาค่ะนะคะ เขาก็บอกว่าเขาเข้ามา เข้ามาก็ไม่ได้เป็นหยังค่ะ เราก็ต้อนรับเนาะ พวกเราก็ต้อนรับอยู่แล้วนะคะ พวกเราก็ต้อนรับอยู่แล้ว พวกเราก็แบบจะได้ละเขามาโลดค่ะนะคะ บางครั้งนะคะ อาจจะว่าคิดผิดไปประมาณนี้นะคะ นะคะ พวกเรา FC น้องหลาทั่วโลกทั่วประเทศนะคะฮู้ว่าอีหยังเป็นอีหยังค่ะนะคะ บางคนก็บอกว่าผมรู้แล้วครับคุณพลอยนกสองหัวคือใครว่าจังเด็กนะคะ ผมรู้แล้วครับคุณพลอยนกสองหัวผมเป็นใครนะคะ คนเดียวกับที่คุณพลอยพูดเลยที่ผมคิดไว้ว่าแต่เด็กนะคะเอ้านะคะ คนเราจิมาว่ากัน <coughs> โดยที่ว่าบ่แมนนี่มันบ่แมนดอก แต่ว่าเขาบ่ยอมรับอย่างเดียวนะคะ พี่บอยสังเกตมาตั้งแต่โดนและตั้งแต่แรกๆมาแล้วนะคะแลนทะแลดไปพุ่นทะแลดไปพี่ทะแลนไปพุ่นทะแลนไปพี่นะคะ แต่ว่าเพิ่นบ่ยอมรับเด้อค่ะนะคะแต่ใครไปว่าเพิ่นนี่เพิ่นโกรธค่ะ เพิ่นบ่ยอมรับนะคะบ่ยอมคนเราน่ะมันบ่ยอมรับหรอกนะคะเอิ้นคนกันล่อนนะคะคนกันล่อนนะคะ ไปทัวร์นะคะ แต่ว่าบ่เป็นตาที่แตกหรอกบอกแค่นี้แหละนะคะ มันบ่แม่นเลยพลอยเบิ่งตั้งแต่แรกแล้วนะคะ เรา FC ก็บอกว่าคุณพลอยผมรู้แล้วว่านกสองหัวนี่คือใคร เพราะว่าผมคิดมานานแล้ว ผมรู้มานานแล้วว่าซ่าน <laughs> พี่พลอยก็เลยแบบว่าเพราะว่าพี่พลอยเป็นคนสังเกตคนเนาะนะคะ จะบ่ค่อยผิดค่ะนะคะ พี่พลอยสังเกตคนที่บ่ค่อยผิดบ่พลาดค่ะนะคะ เพราะว่าอันนี้มันก็แล้วแต่นิสัยเขาเนาะเพราะว่าพวกเราอย่าไปสนใจดีกว่าน้องลาโดนว่าขนาดไหนนะคะ โดนว่านะคะ ทุกคนว่าน้องลานะคะ ก็บ่เห็นไข เฮ็ดน้องลาได้สักคนเลยนะคะได้แต่ว่า จังไดล่ะเว้าแพร่มแพร่มจะว่าแห้งไปก็บ่ดีเนาะเว้าแพร่ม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 อยู่นั่นน่ะจะบอกให้สิบอกให้ <laughs> เว้าแพร่มแพร่มอยู่นั่นน่ะนะคะ มันก็เป็นไปบ่ได้จักเทื่อนะคะ หาว่าพวกเราไปเกาะกระแสเพิ่นที่ไหนได้นะถ้าว่าเอาน้องลามาเว้ามาแกะเกาะกระแสมาเกาะอยู่นั่นแหละกระแสน้องลาน่ะนะคะ เอาน้องลาไปเว้าอยู่นั่นน่ะเพราะเอาน้องลาไปเว้าเรามันมีคนเบิงแต่ผลสุดท้ายพวกเราบ่เคยเบิงค่ะ พวกเรามีแต่ว่าเข้าไปมันจังซั่นจังซี่เขาก็ออกมาทุกคนน่ะเขาบอกนะคะ FC เขาบอกนะคะ เขาบอกเขาไปเบิ่งช่องนั้นบางเทื่อไปเจอนะคะ เห็นไฟแดงๆไล่สดอยู่นะคะ เขาไปเห็นเพียวพลอยนิสาคือกันพลอยบ่เบิงพลอยบ่ฟังเลยพลอย นั่นหนีเลยนะคะ พี่พลอยว่ามาไล่สาระนะคะ มันกันยังนาง ด่าครอบครัวอยู่นั่นน่ะนางด่าพ่อด่าแม่นางลูกด่าไอ้ลูกสาวคือเก่านั่นแหละนะคะนาง ด่าครอบครัวเพิ่นคือเก่านั่นแหละนะคะกระสร้างเพิ่นมันแก้บ่ได้ค่ะนะคะ เว้นแต่ว่าเขาสิหยุดไปเองนะคะ หลายช่องแล้วที่หยุดไปนะคะที่ด่าน้องหลานะคะ ลงของทุกคนค่ะบ่มีใครสำเร็จเลยค่ะนะคะ คนที่ว่าน้องหลานะคะ แม้แต่คิดกับว่าแม่นแล้วนะคะ บอกแค่นี้เด้อนะคะ แล้วตอนนี้ก็เหลือแต่ว่า FC ที่อยู่นำกันอยู่ตอนนี้เนาะนะคะ FC นะคะที่อยู่นำกันตอนนี้เนาะนะคะการรักษา FC ฐาน FC เฮาไว้เด้อค่ะนะคะ อีก4มือนะคะ เจอกันในกลุ่มค่ะนะคะ พยายามเข่าเด้อค่ะนะคะล่าลำละครแฟนเพจนะคะหมายเลขบัญชีของแอดธวัชชัยนะคะ เข่ากลุ่มนะคะ แล้วก็หมายเลขมาไลฟ์ออนไลน์นะคะ ธนาคารกรุงไทยเด้อค่ะนะคะไอของแอดธวัชชัยคือกันนะคะเพิ่นโพสต์ไว้ในบ้านฮักเด้อค่ะ FC นะคะ ถ้าเข้าไปในบ้านฮักจีหูนะคะจะเห็นน้องลานะคะ เห็น ทุกคนที่คุยกันอยู่ในนั้นแล้วน้องหลานะคะ ที่อยู่ในบ้านฮักนั่นน่ะนะคะ ผู้ใดเข้าไปปุ๊บนะคะ ผู้ใดเข้าไปนะคะ ผู้ใดเข้าไปนะคะ ที่เห็นน้องหลานะคะ ที่เห็นน้องหลาอยู่ในนั้นนะคะ น้องหลาเพิ่นก็สิตอบคอมเมนต์เด้อค่ะนะคะ ผู้ใดที่ว่าเข้ากลุ่มแล้วนะคะ เข้ากลุ่มแล้วนะคะ ผู้ใดที่เข้ากลุ่มแล้วเด้อค่ะนะคะ FC นะคะ เข้ากลุ่มแล้วก็พยายามแบบว่าโพสต์ในบ้านฮักเลยค่ะเนาะนะคะ พวกเราจะได้รู้กันเนาะนะคะ FC นะคะ ค่ะ อีซี่เมื่อเจอกันในกลุ่มค่ะ เข้ากลุ่ม เข้ากลุ่มเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ